ตลอด 34 ปีของความเป็น Mercedes-Benz ที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่ม BKK ก็ไม่เคยนะครับที่จะหยุดพัฒนาเอาใจใส่ในเรื่องลูกค้ากับโลกที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเรื่องประสบการณ์เป็นเรื่องที่สำคัญ เพื่อสานต่อแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนให้ลูกค้าเนี่ยนะครับมีความพึงพอใจในประสบการณ์ที่ได้รับ แล้วก็สินค้าและบริการ เพื่อที่จะได้เป็นลูกค้ากันไปแล้วก็ต่อเนื่องกันไป นะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนนะมา BKK Group นะครับจนวันนี้เรามี Mercedes-Benz 3 โชว์รูม 3 มุมเมืองนะครับที่เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับเพราะความไว้วางใจของท่านก็จึงมีความมั่นคงในวันนี้ครับ
มองกล้องนี้เป็นหลักนะคะ อยากให้พูดถึงกิจกรรมพิเศษเพื่อตอบแทน ค่ะ
ส่วนกิจกรรมพิเศษแห่งปีจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับ Benz BK Group นะคะ จัด The Endless Appreciation Concert สำหรับเป็นการตอบแทนขอบคุณลูกค้าที่ ใช้บริการและ อยู่กับเรามายาวนานกว่า 34 ปี ตรงนี้เนี่ยเราผ่านความขอบคุณผ่านบทเพลงต่างๆ ผ่านศิลปินแนวหน้าชั้นนำของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนูโว ปามี่ บอยพีซเมเกอร์นะคะ อีทวงฟลายหรือปูแบ็คเฮดหรือจะเป็นอีกท่านหนึ่งก็คือกบแท็กซี่ ทั้งนี้เนี่ยเราต้องการที่จะขอบคุณลูกค้าผ่านบทเพลงต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคต เพื่อตอกย้ำความใส่ใจของ Benz BK Group ที่มีให้กับลูกค้าเสมอมาค่ะ ทั้งนี้เราจัดงานคอนเสิร์ตวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะที่ UOB Live M Sphere
สำหรับ